สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์ครับวันนี้ผมเอารถกระบะ ISUZU 4 ประตู V-Cross ปี 2019.2020 เป็นตัวท็อปสุด ราคาเปิดตัวออกห้างอยู่ที่ 1,190,000 บาท วันนี้เอามารีวิวขายเพียง 889,000 บาทเท่านั้นเองกับเลขไมล์แค่ 40,000 กว่าโล มาดูรายละเอียดพร้อมๆกันครับ กระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าใหญ่ โลโก้โครเมียม แล้วก็จังหน้ารมดำสวยงามดุดันเลยทีเดียวนะฮะไฟหน้าเขาโปรเจคเตอร์มี Daylight Running Time มาให้สปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกนั้นก็จะเป็น LED นะฮะ2ดวง 2 ฝั่งนะฮะซ้ายขวา แล้วก็ park sensor กันชนมาให้ชุดแต่งถ้าเป็นตัว M มีสเกิร์ตมาให้ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะส่วนด้านข้างตรงนี้นะฮะแล้วก็มีกาบซุ้มล้อต่างๆ บันได rack หลังคา ไฟเลี้ยวออกที่กระจกมองข้างระบบกุญแจนะฮะเป็นระบบกุญแจ keyless เป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะฮะ ชุดแต่งเต็มคันนี้นะฮะบอกได้คำเดียวเลยเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในนะครับไปครับเอาละครับผมมาอยู่ด้านในของ ISUZU D-MAX V-Cross นี้มาดูภายในต้องบอกว่าไม่น้อยหน้ากับคู่แข่งเขาเลยทีเดียวนะฮะในตัวออปชั่นของเขานะฮะมาดูกันเลขไมล์ของเขาอย่างที่บอกว่า 49,000 กิโลนะฮะพวงมาลัยของเขา multifunction 2ฝั่งซ้ายขวาด้านซ้ายก็จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับมัลติมีเดียต่างๆ ส่วนด้านขวานั้นก็เป็นระบบ Cruise Control หรือฟังก์ชันการขับขี่หรือว่าเกี่ยวกับฟังก์ชันตัวหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานั่นเองนะฮะมีปุ่มสตาร์ทมาให้นะฮะแล้วก็เพิ่มเติมเป็นกุญแจเป็นระบบ keyless นะฮะพิเศษของเขาสามารถกดเปิดสตาร์ทรถโดยที่ล็อกรถอยู่ด้านนอกแล้วกดสตาร์ทที่รีโมทได้ด้วยรุ่นนี้นะฮะมาดูนะฮะมัลติมีเดียบ้างนะฮะจอของเขาเนี่ยเป็นจอโอ้โหค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเป็นระบบ touch screen นะฮะแล้วก็เพิ่มเติมมี navigator มาให้ตรงนี้นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อดูหนังฟังเพลงครบครันเลยนะฮะเชื่อมต่อ USB iPod Bluetooth นะฮะ AUX ต่างๆ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะในตรงนี้นะฮะแล้วก็มาดูด้านล่างกันบ้างนะฮะระบบแอร์เขาเป็นระบบแอร์ออโต้นะฮะแยกอุณหภูมิ2ฝั่งซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะแล้วก็อีกนิดนึงนะฮะจะมีช่องเสียบ USB อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะและ AUX ตรงนี้ก็มีมาให้นะฮะแล้วก็ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มาให้พร้อมนะฮะระบบการขับขี่นะฮะต้องบอกว่า V-Cross เนี่ยเป็นระบบ 4 wheel แล้วก็จะมีสวิตช์3ระบบนะฮะเป็น 2 High นะฮะหรือขับระบบโหมดการขับ2ของเขานะฮะแล้วก็4 High นะฮะแล้วก็4 Low นะฮะมีมาให้3ระบบนะฮะมาดูนะฮะระบบเกียร์ออโต้4 speed นะฮะแล้วก็เพิ่มเติมด้านฝั่งขวาของเกียร์ตัวนี้นะฮะเป็นตัวท็อปสุดนะฮะหรือเป็นตัว M เนี่ยเขาจะมีเป็นระบบ diff lock มาให้เป็น diff lock ไฟฟ้านะฮะก็ด้านบนก็จะเป็นระบบ Engine Brake นะฮะส่วนด้านซ้ายนะก็จะเป็นระบบ Park Sensor นะฮะภายในนะฮะเป็นภายในเบาะหนังสังเคราะห์นะฮะสีน้ำตาลต้องบอกว่า Isuzu V-Cross ตัวใหม่เนี่ยทันสมัยนะฮะไม่แพ้น้อยหน้ากับรุ่น ค่ายอื่นแน่นอนนะฮะ เบาะนะครับความเรียบร้อยต่างๆไม่มีขาดไม่มีชำรุดมากับเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้พร้อมเรียบร้อยนะฮะมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคนขับ1ตัวนะฮะผมมานั่งด้านหลังเบาะนะฮะในตัว Isuzu นะฮะต้องบอกว่าถ้า V-Cross รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางโอ่งโถงมากเลยนะฮะ headroom เนี่ยโอ้โหยังอยู่ได้สบายๆเลย legroom ก็นั่งเหยียดขาไม่มีแบบอึดอัดเลยทีเดียวนะฮะด้านหลังความเรียบร้อยของเบาะก็ไม่มีขาดไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพิ่มเติมอำนวยความสะดวกตรงนี้ก็มีช่องเสียบ USB นะฮะแล้วก็มีช่องแอร์นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยคนนั่งหลังนะฮะ ลมเป่า สบายๆเลยแล้วเกนะครับเรียบร้อยเราไปดูด้านท้ายกันไปครับ เอาละมาดูด้านท้ายกันบ้างนะฮะมีกล้องส่องหลังนะฮะมี park sensor มาให้ตรงใต้กันชนนะครับชุดแต่งของเขาก็มีนะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัว M ตัวท็อปก็จะมีชุดแต่งด้านบนของที่กระบะมาให้ดูสวยงามนะฮะเปิดท้ายออกมาดูบ้างดูแม็กไลเนอร์ที่ใส่มาก็ไม่มีรอยขูดขีดไม่มีบรรทุกหนักนะครับ เก็บของเก็บไรได้กว้างสบายๆนะฮะไม่ต้องกลัวว่า4ประตูจะจุของได้น้อยหรือเปล่าไม่ต้องกลัวเลยนะฮะนี่จุได้เยอะเพราะว่าผมก็ใช้อยู่ในกระบะ4ประตูเนี่ยถือว่าอย่างนี้เลยผมชอบมากเลยนะฮะแล้วก็มาดูนะฮะรถของเขาว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาหรือเปล่านะฮะเรารับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอยู่แล้วนะฮะดูน็อตนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับตรงท้ายกระบะนะฮะนี่เดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับการันตีได้เลยนะครับสีสันนะครับเต็มนะครับไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมๆจากโรงงาน เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับไป มาดูห้องเครื่องนะฮะเปิดฝากระโปรงออกมานะฮะต้องบอกว่าตัวนี้ V-Cross มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีนะฮะเป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะฮะต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะในตัว Isuzu ตัวนี้นะฮะเพราะว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วฮะ Isuzu เขาเน้นกับความประหยัดนะฮะต้องบอกว่าและก็แรงด้วยนะฮะแรงม้าของเขาอยู่ที่190 แรงม้านะฮะแรงบิดของเขาถึง350 นิวตันเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดมากในตัว Isuzu ตัวนี้นะฮะมาตรวจสอบดูความเรียบร้อยนะฮะ เช่นเคยว่ารถเรามีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือเปล่านะฮะมาดูหัวใจสำคัญของ Isuzu ผมบอกทุกครั้งนะฮะแผ่นเพจนะฮะผมจะดูรถ Isuzu ของเขาต้องเดิมนะฮะรถจะทำมาหรือไม่ทำมาเรามาดูแผ่นเพจกันก่อนเพราะว่า Isuzu นะใครที่เล่นรถหรือนักเลงรถเขาจะรู้กันถ้าแผ่นเพจมีการยิงรีเวทมาใหม่เขาจะไม่ซื้อเลยนะเพราะว่าถือว่ารถมีอุบัติเหตุหรือว่ารถมีโดนมาแผ่นเพจและรูรีเวทต้องมนต้องเดิมต้องกลมนะฮะไม่มีแบบว่าเป็นแหลมๆแทงมือนะฮะนั่นคือไม่เดิมนะฮะคือยิงมาใหม่นะฮะ ถือว่าอย่างนี้ถือว่าโอเคเดิมนะเดิมจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็มาตรวจสอบดูห้องเครื่องนะครับ น็อตเดิมนะฮะแก้มหน้าซ้ายขวาไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานไม่มีรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะฮะคานหน้าสติกเกอร์ฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมนะฮะสติกเกอร์ทุกอย่างเม็ดอาร์คเดิมแล้วก็ส่วนห้องเครื่องไม่มีเยิ้มเพียงแต่รถคันนี้เพิ่งเข้ามาเรายังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องให้นะฮะก็จะมีมอมบ้างนะฮะผมถือว่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นธรรมดานะฮะเราก็เดี๋ยวดูแลจัดการขัดสีชวีวันให้ คันนี้นะฮะแล้วก็สำหรับคันนี้นะฮะใครที่มาสนใจคันนี้เปลี่ยนยางให้4เส้นเลยเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนยางคันนี้ให้ตอนนี้ยางก็ยังปีใหม่แต่ว่าไม่ถูกใจเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะฮะตรงนี้นะฮะมาสรุปกันดีกว่าฮะใน ISUZU D-MAX V-Cross ปี 2019 จด 2020 ตัวท็อปสุดออกห้าง 1,160,000 บาท วันนี้เอามารีวิวขายเพียง 889,000 บาทเท่านั้นเองนะใครที่สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 082-856-0000 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมดูรูปดูรายละเอียดต่างๆภายในขอเรทผ่อนเรทดอกเบี้ยต่างๆได้ที่ @ADD 9999 ก็จะมีทีมงานที่น่ารักคอยตอบคำถามให้กับลูกค้าทุกท่านนะฮะส่วนใครที่ดูคลิปนี้หรือผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วเจออ้วนชัวร์ที่รีวิวรถคันนี้ชอบและถูกใจฝากกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยวันนี้นะฮะอ้วนชัวร์ลาไปก่อนไว้เจอกัน EP หน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ดูอีกไปแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.